เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการประกวด Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้สาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอีกครั้งค่ะ
ถือได้ว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับเอาละครับและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่พร้อมกับสามคนสุดท้ายกันแล้วและในช่วงนี้ครับเราจะเริ่มต้นจากการประกาศรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ครับ และสำหรับรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่นะครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งสนับสนุนโดย Rosie Master Clinic by มาดามมาลีครับ และรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ได้แก่
ได้แก่ มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร
ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ รองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ครับ และตอนนี้ครับผมขอเชิญมิสแกรนด์ลำพูนและมิสแกรนด์สงขลา และแน่นอนครับว่า หนึ่งในสองคนนี้จะคือผู้ที่ครอบครองตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่และมงกุฎประจำตำแหน่งกับมงกุฎ Symbolic of Chiang Mai และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ครับ คือตำแหน่ง มิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ และ มิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ได้แก่ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ลำพูน นั่นหมายความว่ามิสแกรนด์สงขลาคือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้ครับ As well now to please welcome Isabella Manning, Miss Grand International twenty twenty-two, to present the awards to the new Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่
ซึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่จะได้รับเงินรางวัลสด ห้าหมื่น บาท สนับสนุนโดย Rosie Master Clinic ใหม่ บาดามมารี และมงกุฎประจำตำแหน่ง มงกุฎ Symbolic of Chiang Mai
และขอเชิญนะครับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International ครับให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่ครับ ซึ่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่นี้นะครับจะได้รับรางวัลเงินสด สองหมื่น บาท สนับสนุนโดย Rosie Master Clinic by มาดามมาลีครับ เอาละครับทุกท่านครับ และนี่เลยครับคือมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้มิสแกรนด์ลำพูน
และในค่ำคืนนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรอบ Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่ และทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆ ของการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้ทุกแพลตฟอร์มของทาง Miss Grand Thailand และทาง Grand ที วี YouTube Channel ค่ะ
ครับผมและทุกท่านครับอย่าลืมมาร่วมส่งกำลังใจนะครับและร่วมเชียร์น้องๆทุกคนนะครับ ซึ่งเรายังมีอีก สี่ อีเวนท์ที่เหลือนะครับที่ เอ็ม จี ไอ Hall กรุงเทพมหานคร เริ่มต้นกันในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับกับรอบชุดประจำชาติ ยี่สิบห้า เมษายนกับคอนเสิร์ตหมอลำ Rising Star ยี่สิบหก เมษายนกับรอบ Preliminary Competition และค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับกับรอบ Grand Final ครับ พร้อมกับการอำลาตำแหน่งครับของ Top สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถซื้อบัตรนะครับได้ทาง Facebook Fanpage Miss Grand Thailand ได้เลยนะครับ
และในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม รวมถึงรวมถึงส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ และนี่คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม
We are Grand, the one and only, have a grand night, all the Grand family.
All the Grand Family.
สวัสดีครับ